สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้น้องจับกับแม่บัว ก็เลยมาอยู่ที่ คือมาถ่ายคอนเทนต์ที่เก่านะครับผม แต่ตอนนี้กำลัง จะทำ อาหารมื้อเที่ยงนะครับผม เมื่อวานนี้วันก่อนนี่ก็ตามส้มตำใช่ไหมครับ แต่วันนี้ ตามทัวร์ครับผม เต็มพร้อมด้วยนะครับ แดดก็ไม่ร้อนด้วย แล้วก็ มันขึ้นๆยังไงก็ไม่รู้ครับผม มันขึ้นๆข้างๆอยู่นั่นนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับผม เป็นยังไงครับ แถวบ้านแม่บัวเนี่ยอากาศอำนวยนี่ บรรยากาศดีมากเลยครับผม เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ ไปเลยครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มาครับผม ตามเลยนะครับน้องจ๊อบกำลังจะตามเลยนะครับผม คุณแม่บัวรู้จัก เอฟ ซี ไหมครับ ไม่ทักทายเลยจ้ะ
มาจ้า เอฟ ซี มาปิกนิก
ไปฟังนนท์เลยไป
มาปิกนิกริมทุ่งอีกแล้ว วันนี้กลางวันแสกๆ แต่บรรยา
เอามา
บรรยากาศดี
นำพละก่อนเลย
บรรยากาศดี ไม่แดดร้อน
นั่นจ้ะ
เออกะว่าจะมาหาปลาตกเบ็ด
แป๊บหนึ่งยังไม่ถึงตอนนั้นครับผม
แต่ว่าก็จะตำถั่วกินก่อน
เอามา มานาเบรกเข้าไปครับ มาถ้วยมาถ้วยหนึ่งสิถ้วยเรียกๆหน่อยนะ
ใช้ไปเลย เปลือก จะได้หอม อ่ะ ที่จริงเขาต้องตำถั่วก่อนให้มันแตก
แต่แต่
น้ำจะได้ไม่เด่นเข้าตา